มาลูกนี้กัปตันสกัดออกมาครับ ยังอยู่ที่เจ้ามุ้ยครับเก็บบอลได้อยู่ครับเจ้ามุ้ยนี่ โอ้ตอนนี้นี่มุ้ยนี่เป็น playmaker เลยครับของสามโคนี่เอาครับไปได้ครับ4 รุม 1ครับ2 รุม 1โอ้ ไม่ได้ครับ3 รุม 1 4 รุม 1นี่ยังไม่สามารถแย่งบอลจากเจ้ามุ้ยได้ครับ โอ้แข็งแกร่งครับตัวใหญ่ครับแข็งแกร่ง เล่นทุกตำแหน่งนะครับตอนนี้ เจ้ามุ้ยครับเตะโด่งขึ้นมาตรงนี้โอ้โหไม่เข้ากรอบครับ ได้ลุ้นนะครับแต่ลูกไม่เข้ากรอบเจ้าทีก็ปล่อยออกไป นะครับก็ยังมีเวลาครับฉันเพน2ครับเสียพินอัดฉีดเพิ่มมาครับลูกละ200 บาทนะครับ500นี่จ่ายแน่นอนครับอันนี้อัดฉีดเพิ่มมาแล้วครับส่วน3โคครับเจเอครับเพิ่มมาอีกลูกละ200 บาทครับตอนนี้ได้ไปแล้ว1ลูกนะครับเบ็ดเสร็จตอนนี้เจเอหมดแล้ว500นะครับ ยังเหลือเวลาอีกเยอะครับ บอลมาที่กัปตันครับกัปตันเตะโด่งขึ้นมา ไม่มีใครครับลูกนี้ เจ้ามุ้ยก็สักบังไว้ครับ มุ้ยครับ มุ้ยทุ่มมา ไม่ได้ครับลูกนี้ ออกข้างไป สามโคครับได้ทุ่มอีกครั้งหนึ่งครับ บอลมาที่เจ้ากัปตันกัปตันเตะโด่งขึ้นมา ไม่ผ่านครับเจ้ามุ้ยสกัดออก สำหรับประชาชนหญิงคู่ต่อไปครับให้น้องๆนักกีฬานะครับทั้งพะเนานะครับแล้วก็ชั้นเพลหนึ่งครับลงมาวอร์มร่างกายก่อนเลยนะครับก่อนที่เราจะทำการแข่งขันนะครับตอนนี้ ให้เปลี่ยนเครื่องแต่งกายนะครับแล้วก็ทำการวอร์มได้เลยนะครับ หลังจากจบคู่นี้ก็จะได้เริ่มการแข่งขันนะครับเอาครับบอลมาที่ เจ้ากีตาร์กีตาร์กีตาร์ไม่ผ่านเจ้าเบสครับสกัดออกทัน โอ้บุกเพลินครับชั้นเพนสองนี่ขึ้นไปหมดเลยครับพอเจอจังหวะสวนกลับนี่เกือบไม่ทันครับ เอาครับสามคู่ ได้เตะ คอนเนอร์ โค้งขึ้นมาก็ลูกออกไปครับ ไม่เข้ากรอบ โดยกีตาร์ครับ ดูผู้ตัดสินนะครับอ้าว บอลมาที่ กัปตันครับเตะโด่งขึ้นมาก็ไม่ผ่านครับเก็บได้หมดเลยครับหมายเลข14นี่เจ้า ที่ สามโค ปกป้องครับไปไม่ทันครับลูกนี้ออกไป สามโคครับเจ้าทีครับทุ่มมา ให้เจ้ามุ้ยเตะโด่งขึ้นมาครับหลุดไปแล้วครับเจ้าวินเอาเจ้าเพลงว่ายังไงเจ้าเพลงไม่ทันครับ เพลงทุ่มมาให้มุ้ยสุนานายักษ์เปิดมาไม่มีใครครับลูกนี้ ออกหลังไป ยังบุกอย่างต่อเนื่องครับสามโคครับ นำห่างไปแล้วครับแต่ว่ายังอยากได้อีกลูกละ200ครับ นะครับบอลมาที่เจ้าวินส่งกลับให้เพื่อนวิน แล้วเจ้าที่ ว่ายังไงที่ไปเลยที่ โอ้เตะออกไปครับลูกนี้ แม่ตัวรุกสามโคนี่ยิ่งเล่นยิ่งคึกครับตอนนี้ ได้ใจแล้วครับ บุกใหญ่เลยครับสามโคตอนนี้นี่ พี่น้องกองเชียร์ก็มากันทั้งหมู่บ้านนะครับตอนนี้ใครจะไปสามโคครับทางสะดวกครับไม่มีใครอยู่บ้านตอนนี้ครับดูกีฬากันหมดแล้วครับ เมียนาเนวเตี้ยเต้ จอดระวังเนอะจอดรุ่ยมอน ขอบคุณครับกองเชียร์พี่น้องสามโคครับมากันอย่างอุ่นหนาฝาข้างเลยครับ มาร่วมชมร่วมเชียร์ลูกหลานเรานะครับ น้าอบตสวนหนึ่ง อ๋อหมอย ถ้าอบตสวนมาได้ปลอดภัยครับ หายห่วงครับ แต่ผู้ผู้เซ่ยังหนอ มารายงานตัวด่วนครับอบตสวนครับ ลูกนี้ว่ายังไงกัปตันกับเจ้า ที่เอ้าบอลยังอยู่ที่สันเพนสองกับกัปตันยิงลูกนี้ไม่ผ่านครับกองหลังสามคนเหนียวแน่นอยู่ครับบอลมาที่เจ้าแฮปก็ไม่ผ่านครับกัปตัน สวัสดีครับท่านอบตสวนพันศรีครับวันนี้มารายงานตัวครับเข้ามือผู้รักษาประตูเจ้าขุนครับเจ้าขุนนี่จับได้ดีเอ้าขุนแดงมาหลุดมาลูกนี้บอลมาที่เจ้าเบสว่ายังไงเบสเอาอยู่ไหมเบสเตะไกลโอ้ลูกนี้มันออกไปครับแม่ เสียดายครับเจ้าปกป้องไปรอแล้วแต่ว่าจังหวะที่เบสเตะเนี่ย มัน ปลิ้นบอลมันปลิ้นนะครับ ครับสามโคครับในทุ่ม
ตาวิ่งเอาบอลตาวิ่งเอาบอลตาวิ่งลงเอาบอลแป๊บนึง อยู่ขอบเส้นนะตาอยู่ขอบเส้น
มุ้ยทุ่มมาไม่ผ่านกัปตันลากไปคนเดียวเลยเจ้าทีไม่ยอมครับ บอลมาที่เจ้าเบส วิ่งสกัดไปก็โอ้เอาอีกแล้วครับสามโคครับนี่แทนไทยใช่ไหมนี่แทนไทยหรือเปล่าหรือแทนโทเนี่ย อาเซียน สระโอ้ยคืออาแทนไทยหรอไม่เพลงไม่ได้ครับกัปตันตัดออกอ้าวแทนไทย บอลอยู่ที่เจ้าเบสจิ้มมายังไม่ผ่านกัปตันจิ้ม ออกข้าง ฉันเป็นสองกัปตันมงออกมาครับอ้าวเจ้ามุ้ยครับ จับบอลลงมาเล่นง่ายๆครับเจ้าเบสสกัดออกข้างไป สามโคเร็วกว่าครับ เอานะครับบอลยังอยู่สกัดออกไป เตะแบ็คครับฉันเป็นสอง ยังไม่ยอมนะครับนี่กัปตันเตะขึ้นมาลูกนี้มีใครไหมเอาครับบอลยังอยู่ที่เจ้าตาหรือเปล่า
ถ่ายลุก
11นั่นอ๋อ9
ท่านอน
บอลนี่ที่เจ้าคุณเตะโด่งขึ้นมาลูกนี้ไม่ผ่านเจ้าวิน ออกไปครับ อ้าวชันเพนสกัดออกมาเจ้าเบสครับเบสนี่โอ้ ออกไปครับ แทนไทยครับได้ทุ่ม
ได้แล้วได้แล้ว
มุ้ยทุ่มมาครับลูกนี้ ยังครับเอาลูกนี้มันยังไง โอ้ ไม่เคยนะใบเหม็ง ตา โอ้กีตาครับซัดระยะ5 หลาครับไม่พลาดครับถ้าแบบนี้ ไหลไปนิ่มๆเลยครับ5 หลาครับต้า5 หลาครับ ซัดเข้าไปครับให้สามโคออกนำเป็น5-0ครับเสียเอียวให้อีก200 บาทครับ เอาละครับ มาเริ่มเกมใหม่ครับบอลอยู่ที่เจ้ามุ้ยสามโคเตะโด่งขึ้นมาลูกนี้ ไหลไปหน่อยครับไม่มีใครครับ แม่ ผู้ตัดสินครับเป่านกหวีดหมดเวลาการแข่งขันนะครับ ก็คู่นี้นะครับเยาวชนชิงที่3นะครับระหว่างชั้นเพน2และ3โคนะครับ ผลสรุปก็3โคครับเป็นฝ่ายเอาชนะไป5-0นะครับก็ ทั้งสองทีมนะครับ วันพรุ่งนี้นะครับทั้งสามโคแล้วก็ ชันเพนสองให้มารับรางวัลพรุ่งนี้นะครับ ในประเภทยุวชนนะครับเราจะมอบรางวัลให้พรุ่งนี้ ขอบคุณนะครับผู้ใหญ่ใจดีตัดเชือกครับรอบรองชนะเลิศชนะเลิศในวันพรุ่งนี้ครับ
ครับ จบไปแล้วครับฟุตบอล